สวัสดีค่ะทุกคนมากิน crème brûlée กันนะคะ อันนี้เป็นนี่เป็นเครมนะคะ มาจากฝรั่งเศส
Fint ud.
Det Frankrig Der står på menu
Det er fransk.
crème brûlée
Creme brûlée er fransk.
นี่มาเลยมาเลย อร่อยอร่อยมาชิมกันนะคะ อืม
Mm.
โอ้ยหวานมาก Det er sødt.
Nu ødelægger jeg det.
โอ้
Ja, det er sødt.
Men det er ikke helt sødt indtil det er อืม
Specielt.
อืม
Hey.
ทุกคนมา อันนี้คือคาเฟ่นะคะ ในเมืองชื่อกี้คาเฟ่ค่ะ นี่ บรรยากาศข้างนอก นี่ ก็เป็นอย่างนี้แหละนะคะ ในช่วงเทศกาลนะคะ ไปเลยจ้า บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้า